สวัสดีครับผม ต้องบ้านหนองแวงนะครับ อยู่ตำบลหมวงเงินอำเภอลำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ถือกลุ่มV2K นี่ในหมู่บ้านนะครับ ทำลายมา4 ปีแล้ว นะครับ บ่มีบัตรประชาชน บักประเสริฐน้อยสี บ่ครับมันอ้างว่าหัน ผมสูบมาอยู่ ซุ่มฆ่าก็ฆ่าซุ่มขายก็ขายตำรวจลำพองกูมีหลักฐานมึงมีปัญญาเอาบ่ของพลเปรม ประจานซอยกันนะครับพี่น้อง มันตายแล้วคดี อีแดง นะครับ มีปัญญารับผิดชอบหยังขอโทษเจ้าบินบ่ งามคุ้ยตรงคุ้ยตีเที่ยหยังอ่ะ เนี่ยเขาไฟใหม่ลูกบักคุ้ย บักคุ้ยบ้านผู้สีมันหนาหมาวะ บักแมววะ ลูกไม่เปิดร้านกับบักอดเนี่ยลูกบักวินโดเนี่ย นะครับ มีรับผิดชอบปัญญาใช้บ้านชาวบ้านวะ เขาตายห้าตายโหงนะครับพี่น้อง เห็นแต่ตำรวจลำพองหนาเฮียเนี่ยบักตำรวจผู้กองไพ่ นะครับมันอย่าหาเด็ดดาวโอ สั่งแพ้สั่งแผนหน้าแผนอะไรไม่แม้แต่บักไข่เบิ้ง อย่าเชื่อพี่น้องกันนะ นะครับ บักใจอีทอเนี่ย นะครับ ถ้าสพนะครับถ้าถึกจับผมถึกจับเมื่อใด บ่ได้ควบจากสพน้ำพองว่ามีหลักฐานอยู่สพอื่นดูจาก YouTube นะครับ เอา YouTube เป็นหลักฐาน อีเดียมาเข้ามาบักโลดเดีย อีคุ้ยบักอาเดีย เห็นไหมครับ แจ้งความเอานะครับ ผมขอเอาคุกแจ้งความเพื่อน ตายห้าผมเป็นพยานที่แยกเยก เรียกไม่รู้เรียกงี้ คือสัญญาณหนาหมาเนี่ย นะครับ แล้วการมีมาโห โสพ่อไหน มีปัญญาบ่ครับอยู่ลำพอง มันออกมันง่ายโพด มันออกข่าวกันอยู่แต่มันเงียบ ออกแต่ข่าว มีทางเงินบักเด็ด มีหยังร้านอยู่เนี่ย เปิดร้านมันน่ะ วินโยบักหัวหมามันดูถูกคนติ โคตรพ่อโคตรแม่วงศาเนี่ย ว่าลูกบักคำพ่อคำพันติ เป็นพี่เป็นน้องฆ่าพี่ฆ่าน้องเนี่ย ฮอดหนองตุ้มเจริญธานีติ ร้านค้าของเก่าเนี่ย อยู่น้ำพองนี่ ทางไปบ้านห้วยเสียเต้น เอาเครื่องมือหมอของอีแมวติ เงี้ยอีเมียงติ กองพลเปรม เป็นกองพลแล้วบักควาย อย่าประหารกูมาประหารนะครับ ประกาศนะ ซุมคลื่นซ่าคลื่นแซดเนี่ย ฝากตำรวจนะครับ แห่งชาตินะครับ บ้านหนองแวงตายหลายแล้ว ให้พ่อให้แม่ฆ่ากัน ในบ้านเป็นห่าตายห่าตายโหง รูปแบบคล้ายกัน ยัดจิตยัดใจ ดูทำให้เหมือนโรคจิตเวชนะครับ เหมือนผู้ป่วยจิตเวช ไอ้เหี้ยเขาต่อต้านกันอยู่ ไอ้เหี้ย บักแมวว่าเส้นใหญ่ บักบ้านพญาบุญศรีหมู่ 17 นะครับ ว่าเส้นใหญ่ อ้างว่าเส้นผู้ว่าราชการขอนแก่น มีบ่ครับปัญญา เขาเรียกมึงมาเป็นผู้นำ บักประเสริฐ มาสีพ่อมึง ขู่จ้างฆ่าติ นะครับ จ้างวานฆ่าบ่ นะครับ บอกแก้ความเอา เบิ่งว่า สภ.น้ำพองเนี่ย มันจะมีปัญญาบ่ ตำรวจแห่งชาติ ฝาก วนมาหาเงินแม่งไปดิ น้ำพองไร้ปัญญา ฝากด้วยนะครับ ถ้าถืกจับ ผมเป็นพยานอยู่แล้ว ตัวผมยอมเสีย พ่อแม่ผมสิตายห่าตายโหงอีกแล้ว เฮียนไฟไหม้ บ้านโคกสูง บ้านหนองแวงกะฆ่า นะครับ มาเอาหลักฐาน พอไม่พอมาเอา บอกดู ฝากไว้ เดี๋ยวผมโพสต์ต่ออีก